ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ທາງຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ກໍເປັນເວລາຕີ 4 ເນາະ ທີ່ເຮົາຊິກັບປະເທດລາວແລ້ວ. ເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປທີ່ມຸກດາຫານເນາະພີ່ນ້ອງ, ເພື່ອຊິຮອດກະປະມານຮອດແຈ້ງເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ເໝົາລົດໃຫ້ເພິ່ນມາຮັບເຮົາຢູ່ມຸກດາຫານໄປສົ່ງຮອດບ້ານກະປະມານ 3,500 ບາດເນາະ. ເຮົາກໍຕ້ອງຈຳເປັນໄດ້ເອົາເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ແມ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດບ້ານແຮງແລ້ວ. ເອົ້າ ຊິເປັນຈັ່ງໃດກະໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເດີ.
ເມື່ອຮອດພຸ້ນກໍຢູ່ດີມີແຮງລະ ສຸດເຈັບສຸດໄຂ້ລະຍາຍ. ເອົາ
ຊົງຜົມຊົງເພົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຫາຊື້ແນວກິນຢູ່ເຊເວັ່ນກ່ອນເຮົາຊິໄປຮອດມຸກດາຫານເນາະ ເພາະວ່າເພື່ອຊິຮອດ ເດີນທາງຮອດປະມານ 102 ກິໂລເມດ. ໄປ ເຮົາຊິໄປຫາຊື້ກ່ອນ. ນີ້ ເຮົາຊິຊື້ເປັນຂະໜົມປັງເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບນີ້. ພໍແລ້ວບໍ? ພໍແລ້ວເນາະ. ໄສ້ກອກ 42 ບາດ. ບັດນີ້ສາວສຸກເພິ່ນກໍຈະເອົາໄປເວບເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນຮ້ອນໆ ກິນຕາມທາງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກະເດີນທາງມາຮອດມຸກດາຫານພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍດີຮອດເວລາ 6 ໂມງກວ່າໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ທາງດ່ານຂົວມິດຕະພາບນັ້ນ ເພິ່ນຊິເປີດໃຫ້ລົດສ່ວນຕົວຂ້າມປະມານເວລາ 6 ໂມງສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ລົດບັນທຸກກະຕໍ່ແຖວກັນຍາວໄປຮອດພຸ້ນເລີຍ. ເພິ່ນກຳລັງຊິຂົນສິນຄ້າຈາກຝັ່ງໄທໄປຂາຍຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະ. ສິນຄ້າຂອງປະເທດໄທກະຂາຍດີຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຝັ່ງລາວ. ເຮົາກຳລັງຖ້າລົດຕູ້ຢູ່ທີ່ຮ້ານອາຫານທີ່ເພິ່ນເຄີຍມາສົ່ງເຮົາຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນໂທມາເມື່ອກີ້ນີ້ ເພິ່ນກຳລັງຊິຂ້າມມາທາງຝັ່ງໄທ. ຕອນນີ້ເພິ່ນຮອດດ່ານຝັ່ງລາວແລ້ວ. ເຊິ່ງວ່າລົດເພິ່ນນະວ່າງແຕ່ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາບໍ່ມາຕອນນີ້ກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຄິວຫຼາຍແຮງ. ເຮົາເໝົາເພິ່ນກະດູແລດີພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກະເວົ້າພື້ນອັນຈ້ຳບັດ ຫຼືວ່າຂົນຂອງອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກະຂົນໃຫ້ເບິດທຸກຢ່າງເລີຍເນາະ. ໃກ້ຊິແຈ້ງແລ້ວທາງຝັ່ງລາວ. ທາງຝັ່ງລາວຊິແຈ້ງກ່ອນຝັ່ງໄທເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕາເວັນຂຶ້ນທາງນັ້ນເນາະ. ລົດບັນທຸກຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ລົດພ່ວງ ລົດບັນທຸກ.
ทางหลังนี่คือด่านเนาะ กำลังมืดสลัวๆ บรรยากาศตอนนี้ก็บ่ฮ้อนบ่หนาวเนาะพี่น้อง อากาศพอดีเลย แม่เพิ่นอยากเมือบ้านแฮงแล้ว เพิ่นคิดฮอดบ้าน โตน้องน้อยเองก็คิดฮอดบ้านคือกันเนาะ ถ้ารถตู้เพิ่นมาก่อนพี่น้อง สิขนเครื่องขึ้นรถ ผมก็ยังบ่ได้หวีเลย
โค้งรถ
มาแล้วรถตู้เฮา
ตู้ทางสะหวันนะเขตคันเก่าคันเดิมนะพี่น้อง
พาสปอร์ต เพิ่นสิเอาไปจ้ำให้เฮาเลยเนาะ สะดวกสบายขนาดเลย บ่ต้องลงรถ ลงแต่ไปถ่ายรูปให้มันแบบตรงกับพาสปอร์ตเฮาเนาะ
น้องน้อยเพิ่น เตรียมเอาพาสปอร์ตไว้รอแล้ว เจ้าของรถเพิ่นจะพาลงไปจำเองเนาะที่แรกเขาว่าจะไปจำท่าเขายังจำบ่เป็น
มารอขนเครื่องก่อน
อันนั้นก็เป็นผ้าเสื้อพี่น้องผ้าเสื้อ
เสื้อ แก๊สก็หลายแก๊สเลยเนาะ ที่พี่น้อง FC เพิ่นส่งมาให้ มีของมาฝากโตเกียวกับเบาอายนำ
ประมาณ6 โมงครึ่ง
เอาแม่เพิ่นลงรถ
บ่เป็นหยัง
เปิดแอร์ให้บ่อยู่ไง หนาวบ่
บ่หนาว
เปิดได้เลยเนาะ เฮ้ย ไปได้ไปยัง
แม่เอาแมสใส่แน่
โอเค
เอกสาร เครื่องก็เท่านี้แหละ
เออมันเลยจะโม่แล้ว
เมื่อจังมือก็เข้ามาที่26
26
คุณรู้ที่ไหน
มื้อนี้ที่
8
8เนาะ
เครื่องป่ะเนี่ย
26 บ่ที่เท่าไหร่ก็ลืมละ
แม่น
เราตัดผมใหม่เลยบ่จื้อแล้ว
เอาบล็อกถึงกันไปหนึ่งเอาบล็อกถึงกัน
กระเป๋าแม่มาหันกระเป๋ายา
เอามาเลยจัดให้มาเลย
ซอยกัน เครื่องปั่นผลไม้
โอเคมันค่ะ
ເບິດແລ້ວ พี่น้อง ทีเด็ด ทีเด็ด เครื่องตัดอันกระเบื้องหรือว่ากะโลนั่นเองเนาะ เฮ็ดให้แบบบ่าวอ้ายปลอดภัยขึ้นเกี่ยวกับการปูกระเบื้อง หายใจบ่ทัน ไป เมือ
เดี๋ยวอัดได้ก็ได้ เดี๋ยวจะอัดบ่ได้ มันหนัก
กะเอาเครื่องขึ้นรถแล้ว เฮากะสิพากันไปจ้ำบัตรอยู่อันฝั่งไทย แล้วกะสิข้ามลาวแล้วพี่น้อง
น้อย
ไปนางเมือก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
ไปมี วุ่นวายขนาดเลยตอนนี้
มา มาสิถ่าย นี่สิถ่ายวิดีโอนี่มา นี่
ไปมีเมือก่อนเด้อ
เมือก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
ไปนาง บ๊ายบาย
พี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังเดินทางเมือบ้าน เพื่อไปหาโตเกียวบ่าวอ้าย
ก็หากันแนม หาก็เคยแนมไปทางนี้งามขนาดเลยเนาะ ที่เจ้ามานั่งเล่นชมวิวกัน
มาพี่น้อง ตอนนี้เฮากะฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะ มาฮอดปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โตเกียวเพิ่นลงไปจังหันอยู่วัดเนาะ เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเฮามาฮอดประเทศลาวแล้ว พี่น้อง โตเกียวเพิ่นมาแต่วัดแล้ว โบ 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 โบโบสิจำเฮาได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง เฮลโล เฮลโล โบ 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 ให้นางโบโบเบิ่งรถก่อน เพิ่นจะข้ามมา โธ่ ลงวัดลงวาอีก อุ๊ย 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 <laughs> โบ โตเกียวมาแต่วัด
สบายดีพี่น้อง หากะมาแต่วัดเนาะ ลงจังหัน
โดย
โบ อุ๊ย คิดฮอดเด้ คิดฮอดเด้
ไปเข้าไปขนเครื่อง ไปไปไป ลงรถจ้า โบโบ โบโบ โบบ่เห่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นจื่อได้เด้ ไป มาฮอดเฮือนฮอดซานเฮาแล้วบัดนี้
ไปขึ้นเทิง
ค่อยเด้อ
โบ จื่อได้อยู่บ่นี่หะ อุ้ย จื่อเด้
มีแต่ของฝากของต้อนเด้
หลายขนาดเลยเนาะ แล้วก็ยังมีกล่องที่ว่ายังบ่ได้เปิดที่เพิ่นฝากมาเนาะ เดี๋ยวไปเอาวานนี้เนาะ
โอ้ โดย อ้าว ขนเครื่องลงพี่น้องบาดนี้ ให้แม่เพิ่นขึ้นไปพักผ่อนก่อนเนาะ มาพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะ ของต้อนบ่าวอ้ายก็คืออันตัดกะโหลเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าที่ผ่านมานะเพิ่นเอาลูกหมูตัดเนาะ และเฮ็ดให้เพิ่นนะเสี่ยงอันตราย มันสิเข้าตา แล้วก็มันสิถืกเฮาแหละ ให้เฮาบาดเจ็บหั้นนะพี่น้อง เอื้อยหมีเพิ่นก็เลยซื้ออันตัดกะโหลให้บ่าวอ้ายอยู่อันโกบอนเนาะ เพิ่นก็สาธิตให้เบิ่งว่า แบบสบายหั้นนะพี่น้อง เพิ่นกรีดไปแล้วก็หักแป๊กออกเลยเนาะ เฮามาฮอดบ้านแล้วก็รู้สึกดีใจหลายที่อันได้มาฮอดบ้านอย่างตลอดปลอดภัย อ้ายเพิ่นก็ใจดีพี่น้อง เพิ่นเอานำเฮา 3,000 บาท และเพิ่นคืนเฮาอีก 100,000 กีบ 200 บาทเนาะ เพื่อให้เฮาไปผูกแขนแม่เพิ่นว่า เพิ่นก็ใจดีหลาย มาฮอดเฮือนนี่แหละ ก็เห็นนางโซ่แล้วก็นางโบโบเนาะ เพิ่นไปลัด <laughs> นางโบแล้วเพิ่นไปวัด นางโซ่แล้วเพิ่นนั่นอยู่นาเนาะ ไปบัดนี้เฮาก็สิเอาอันตัดกะโหลไปให้บ่าวอ้ายเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ เพิ่นยังบ่ฮู้เด้เนาะว่าเฮามาฮอดประเทศลาวแล้ว มาฮอดตอนเช้า เพราะว่าเพิ่นมีเวียกไปต่อเนาะ เพิ่นสิไปส่งนักท่องเที่ยวอยู่ประเทศเวียดนามเพิ่นว่า โอ้ เครือหยังเด้อะนะ เครือบักโมบ่าวอ้ายพี่น้อง สอยยำย่างอยู่ โอ้ย อากาศตอนเช้าก็ดีเนาะ เบิ่งเครือบักโมเป็นหมากแล้วได้ปะโต เบิ่งนี่ เป็นหมากแล้ว สิได้กินหมากแล้วพี่น้อง อันนี้บ่าวอ้ายเพิ่นมาแล้ว เอาของขวัญบ่าวอ้าย
สบายดี
อุ้ย อุ้ย ของขวัญบ่าวอ้าย
ตัดกะโหลบ่
อันตัดกะโหลเนาะ
อยากได้แต่โดดเนาะ ไปเบิ่งกับตอนนั้นน่ะตอนที่มาไปเบิ่งแล้วเนาะ
ราคาเท่าไหร่นะเออมีว่าวะ
2,000 กว่าก็ได้
2,000 กว่า เอาสาธิตให้เพิ่นเบิ่งเลยกะโหลแตก
เอาเลยว่า สีเข่าคือนั่นอยู่บ่เนาะ
ลองเบิ่งเนาะ เคยใช้หรือบ่อ้าย
เคยใส่อะเนาะ
อ้าว
โอ้เข่าคักอีหลีนี่
ป้า พริบตาเดียวพี่น้อง ป้าคือคักแท้ คันเฮาใช้ลูกหมูแล้วมันสิบ่ตรงบ่นี้ได้พี่น้องแม่นบ่อ้ายเนาะ
แม่น
อันนี้ตรงยิดเลย ป้า มาเบิ่งใกล้ๆ คือคักแท้
โอ้ตัดอันน้อยก็ได้เนาะตัดน้อยก็ได้เนาะ
เอาลองเบิ่งอีกบาทหนึ่ง
เอาจับพุ่น
อ๋อจำ
อ๋อ
คือเข่าคักแท้ป้าสมราคาพี่น้องของไทยนี่สุดยอด คืออันโตแม่หวาเพิ่นเคยซื้อแต่ โดนแล้วเนาะ เวียดเพิ่นมาขายให้ว่าอันตัดกะโหลว่าซั่นเพิ่นสาธิตแหละ มันก็แบบนี้แหละแต่ว่า
มันได้กรีดเอาเนาะ
บัดแล้วเฮาเอามาเฮ็ดแล้วมันบ่ได้มันเป็นของปลอมพี่น้อง มาเบิ่งอันเครื่องมะโม่บ่อ้ายนี่ป้าโตบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่อ้าย
บ่เนาะ
สิได้กินมากแล้วพี่น้อง
โอ
จับ้หมากมัน
สิได้กินมากแล้วมันสิย้อยลงนี่ก็
จักสิติดบ่ติดเนาะลองเบิ่งเนาะ มันสิมีหมากมันเหี่ยวนี่
ตัวอะไรเนี่ย
แต่ว่าหมากมันเหี่ยวมันจักสิเป็นหรือบ่เนาะ เอาไปฉีดอันนั้นเนาะเทนตาโกเนาะ
แพนตาโก
ฉีดพ่นเทนตาโกแล้วหมากมันเหี่ยวลงเลย
บ่ ได้สามากบ่เหี่ยวก็มี นี่หมากนี้เริ่มใหญ่แล้ว โอ้ย
โอ้เริ่ม <laughs> ใหญ่กูเลยว่ะดิ
นี่
นี่วางเลย
โอ้คักแท้คิดฮอดโบโบคิดฮอดนางโสนแล้วเพิ่นถือผ้าพี่น้อง
จับได้บอกตัวเหรอ
เด้อ คือหมูนี่มาเบิ่งพี่น้องจักหมูหรือหมา อีละ โอ้ยเบิ่งนี่เพิ่นท้องใหญ่แล้ว เฝ้าเฮือนเฝ้าซ่านเด้อล่ะเด้อ บ่เห็นเพิ่นประมาณ2 อาทิตย์กว่า เพิ่นจื้อได้พี่น้องเพิ่นดมกลิ่นได้ มาเฮือนนอนซานเลยก็รู้สึก ดีใจเนาะ ตลอดปลอดภัยพี่น้อง ไม่ว่าเพิ่นมาฮอดเฮือนแล้วเพิ่นก็น้ำตาไหลออกถามว่าแม่เจ้าเป็นหยังวะเพิ่นก็เลยว่าแม่รู้สึกดีใจที่ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเนาะเพิ่นบ่คิดว่าจะได้กลับมาบ่อนนี้อีกเพิ่นว่า แสดงว่าเฮายังมีบุญวาสนาอยู่พี่น้องเพิ่นก็อาการ ดีขึ้นหลายเนาะ อัน ก็ให้พักอยู่เฮือนพี่สาวหั้นแหละ เพราะว่าอยู่ทุ่งนานี่อากาศค่อนข้างจะเย็นหนาวเนาะกลางคืน เดี๋ยวเพิ่น แข็งแรงขึ้นย่างไปมาสะดวกแล้วเพิ่นก็สิ ออกมาไร่มานาคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นก็เป็นห่วงไร่ห่วงนาเนาะ ความสุขของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าตลอดได้เวลาที่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลค่ะ แม่อยากเมือไร่เมือนาว่าซั่นรู้สึกดีใจหลาย เอื้อยทางพุ่นก็พอดีแต่เฮามาฮอดด่านฝั่งลาวเนาะเพิ่นก็โทรมาว่า รู้สึกใจหายว่ะ แบบเฮาอยู่นำกัน ผูกพันกันในเวลาอัน2 อาทิตย์กว่านะพี่น้องแล้วเฮาจากกันบาดเดียวเฮาก็ว่าเออบ่เป็นหยัง บาดแล้วหมากลิ้นจี่สุกเฮาจักไปพ้อกันอีกอยู่นครพนมเนาะ น้องน้อยและครอบครัวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะที่คอยช่วยเหลือครอบครัวสาวลาวเชโนตลอดมาเนาะพี่น้อง รู้สึกดีใจหลายที่เพิ่นให้กำลังใจแม่หวาเนาะเฮาได้อ่านให้แม่หวาฟังกับเพิ่นรู้สึกมีกำลังใจน้ำตาเพิ่นนั้นไหลตลอดพี่น้องน้องน้อยหาอีตนเพิ่นเนาะ เอ้ยหมีคือกันเนาะตอนเวลาที่สิข้ามมาเอ้ยหมีก็กอดแล้วก็น้ำตาก็ซึมแหละเพิ่นว่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเชโน Family เด้อสบายดี บ๊ายบาย